สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะครับ วันนี้ก็พามาดูค่ายวอลโว่กันบ้างนะฮะ Volvo อี ซี สองร้อยสิบ บี นะครับผม ก็เป็นงานขุดสระฮะเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับ ตอนนี้อยู่ อยู่อำเภออ่า เอ๊ะตรงนี้เขาเรียกอำเภออะไรเอ่ย เอ่อ อำเภอมะขามหรือเปล่า น่าจะเป็นอำเภอมะขามนะครับ ก็ดินเขตนี้ก็จะเป็นเหมืองนะครับ สมัยก่อนนี่เขาทำเป็นเหมืองพลอยนะฮะ ดินชั้นบน อ่า จะเป็นดินเหนียวเนี่ยดูอะ <coughs> ทำยากนะครับ ถล่มด้วย น้ำดีต่างหาก <coughs> เออ ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าเจ้าโคมาสุ รุ่นสิบ คันที่จอดอยู่นั่นนะครับ เมื่อคืนจม แต่ว่าผมไม่รู้ข่าวเลยว่ารถจมนะครับ พอเมื่อกี้อ่า มาสอบถาม คนขับวอลโว่เขาบอกว่าจม แล้วก็ ดึงกัน ไปเกี่ยวกันขึ้น ไปโดนสายไฮดรอลิกแตก <laughs> ก็เลยจอดอยู่ท่านั้นนะครับ เออ นี่นะครับ ดินเขตนี่อันตรายมาก เป็นเหมืองเก่า ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะครับ ก็ที่แปลงนี้ก็ที่แรกเห็นใช้เป็นรถดำวิ่งนะสงสัยจะวิ่งไม่ไหว ดินเหนียวจัด ดินคงจะติดกระบะน่าดูเลย ก็เลยใช้เป็นไมโครทอยดีกว่า ก็วันนี้ก็ได้ผ่านมาเจอวอลโว่นะฮะ จัดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลย นะครับ แหมนานๆจะเจอทีวอลโว่เนี่ย โอ้แสดงว่านี่เจ้าโคมาสุนี่สายแตกนี่กระเด็นใส่ ใส่บูมวอลโว่เลอะหมดเลยดูท่านผู้ชมดู ดูบูมวอลโว่มีแต่น้ำมัน โอ้ใส่กระเด็นแรงน่าดูอ่ะ สวัสดีครับพี่ จมอะครับ จมเลยเมื่อคืน แล้วเป็นไงสายแตกเลย
ไปที่ใส่ถัง
อ๋อ ขอถ่ายลง YouTube หน่อยครับ
แต่นี่ไม่มัน
ไม่มันนะดิ ไม่เห็นหกล้อวิ่งเลย ไม่ได้เห็นหกล้อวิ่ง <laughs> อ๋อ
โอเค
รถอยู่แถวไหนครับเนี่ย สอยดาวอะ มาจากสอยดาวอะ ตราด อันตรายเขตนี้เหมือง เป็นเหมืองเก่า
ทำประจำ
อ๋อ แล้วมาพาดจมได้ <laughs> ออมลื่น
ลื่นแล้ว ถ่ายถ่ายลง ช่องไหนอะ
ช่องหกล้อจันทบุรีครับ
ไอ้ไอ้แกง
ไม่ใช่คนละชุดกัน พิมพ์ไปเลยเจอ YouTube ก็ได้พิมพ์ใน Google ก็ได้ หกล้อจันทบุรีก็เจอแล้ว
เห็นแกงมันเคยถ่าย
อ๋อ เขา เขาถ่ายเห็นเขาหยุดถ่ายไปสักพักเลยเนี่ย
เออ
แต่ผมถ่ายทุกวันแหละผมอะถ่ายวันละคลิปสองคลิปลงทุกวันแหละ แล้วจมเมื่อคืนนะครับพี่ จมเมื่อคืนนะครับ <laughs> แล้ว แล้วกู้ขึ้นกี่โมงอะเนี่ย แป๊บเดียวอ๋อ
น่าจะรับงาน งานตัวจับเขาเข้าเข้าที่จ่ายก็คือ
อ๋อ อันนี้ทำไงอะเปิดกว้างไว้ก่อนเลยไง
เปิดเปิดฟางเปิดฟางก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปเจอเจอหินชั้นล่างก็เอาบล็อกทำคัน
โปรทำคัน
กันกันเลนไหล
อ๋อ อ๋อแถวนี้เขาขุดกันอย่างนี้เนาะ อ๋อแถวนี้เขาขุดแบบนี้เนาะ แล้วมันลึกไหมครับเนี่ย หินมันอยู่ลึกไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเปิดคันนี้ออกก่อน
อ๋อ
เปิดเลนออกก่อนจะเห็นเลนเก่า
อ๋อ แล้วโดยส่วนมากแล้วมันมันลึกไหม กว่าจะเจอดินแข็งเนี่ย
แล้วแต่ส่วนส่วนมากก็ เมตรห้าเมตร
ดินแข็งเนี่ยนะตายแล้ว
หินเลย
โอ้ โอ้ยเราเปิดกว้างเนี่ยแล้วก็ก็เหลือนิดเดียวเองก็เอาหินมาโปะข้างๆข้างๆ ผมมีไอ้ พี่คนนึงกันที่รู้จักกันนะทำงานอยู่วอลเวย์เนี่ยแหละครับเขาก็บอกทำแบบนี้แหละเปิดกว้างไปก่อนแล้วก็เอาหินข้างล่างมาโปะข้างๆไม่งั้นมันถล่มมาเนาะ
แต่แมคโครมันลงมาถึงล่างทำงานลำบาก
อ๋อ
ใครทำใครทำสวนถ้าคุณเล็กๆแล้ว ไอ้ฝนตกเยอะยังไงก็แห้ง
ครับ โอ้แถวนี้ทำยากกันเนาะ
หน้าแห้งไปหกล้อลอย
ของเราวิ่งไหมครับพี่
หกล้อวิ่งลงไปข้างล่าง
ลงข้างล่างเนี่ยนะ ลงได้เหรอ
อันนี้เปิดก่อนให้แมคโครเดี๋ยวแมคโครลงมาอยู่ข้างล่างตัว
อ๋อ นึกว่าชุดเดียวกันที่วิ่งอยู่เนี่ยไม่ใช่เหรอ คันนั้นออกมากี่ปีแล้วครับ
เดียว
ปีเดียว
แต่รถโต
<laughs>
ไม่ได้จอดเลย
ไม่ได้จอดเลยโอ้ยกี่พันชั่วโมงแล้วเนี่ย
เป็น จะเป็น
จะสี่พันละปีเดียวเนี่ยนะ โอ้ย
สิบห้าเดือน
ทำงานไม่ได้หยุดเลยที่เนี่ย
ก็ ปลาสองปลา พอ พอคุณสาร
เห็น
สารแล้วมันก็ไม่ถูก
เห็นทำกลางคืนด้วยเนี่ยเสียงกงเกงกงเกง อ๋อ นี่นะครับท่านผู้ชม สภาพดินนะฮะ <laughs> ดินออกจะเหนียวเหนียวอ่ะดินเหมืองอ่ะไม่รู้ว่าความลึก ของดินเลนเนี่ยมันกี่เมตรไม่รู้เนี่ย คือ ความหมายของเอ่อเจ้าของนะครับที่ที่ผมสอบถามเขาเมื่อกี้นี่คือเขาเปิดกว้างถ้าสมมติว่าขุดสระ หนึ่งไร่ก็ต้องเปิดกว้างสามไร่นะครับ เอาดินเละๆออกให้หมดแล้วก็ไปถึงชั้นล่างเอาหินไปโปะเป็นคันแทนนะครับ ไม่อย่างนั้น มันจะถล่ม เพราะว่า จากผิวดินลงไปสักสิบเมตรนี่คือเป็นดิน ดินถมหมด ไม่ใช่ดินเดิมนะครับเป็นดินถมหมด ดินที่เขาที่เขาดูดคีเลนมาใส่ นี่นะครับสภาพดูสภาพดินเหนียวๆนี่แหละน้ำดีด้วย แม่เสียดายเลยเมื่อคืนไม่รู้ว่าไอ้เจ้าโคมาสุจมนะครับ ไม่งั้นมาถ่ายให้ท่านผู้ชมไปชมกันแม่ ผมก็ว่าเอ๊ะปกติแล้วเห็นทำงานอยู่คันเดียวนะครับวันนี้ทำไมมีสองคัน อ๋อเขาย้ายไอ้เจ้าวอลโว่นี่มาดึงโคมาสุนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ต้องระวังกันนะครับ <laughs> จมมาก็ หนัก เสียงเพราะมากเลยนะ อืมนี่ฝุ่น ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ ต้องรีบไปทำงานก่อน <laughs> ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ